ทำนายความฝันเกี่ยวกับของสกปรก หากในความฝันนะ ท่านฝันว่า เดินเข้าไปในสถานที่หนึ่งที่มีแต่ขยะ แล้วก็ถ้าในความฝันเนี่ยท่านก้าวขาเข้าไปเหยียบพวกขยะ ก้าวขาเข้าไปเหยียบพวกขยะของสกปรกนะคะ ฝันว่าเนี่ยก้าวขาเข้าไปเหยียบขยะหรือของสกปรกเนี่ย แปลว่ามีดวงจะได้ย้ายที่อยู่ หากฝันว่าท่านน่ะเขวี้ยงขยะ เขวี้ยงของสกปรกหรือเขวี้ยงขยะใส่คนอื่นเนี่ย แปลว่าจะมีเรื่องไม่ดี มีเรื่องเลวร้ายรออยู่เบื้องหน้าค่ะ หากในความฝันเนี่ยท่านเห็นคนแต่งตัวสกปรกมอมแมม ผมเผ้าไม่หวี หน้าตาสกปรกมอมแมมเหมือนคนสกปรกคนเร่ร่อนเนี่ย แปลว่าจะมีคนในครอบครัว ไม่สบาย อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน หากในความฝันท่านตกลงไปในบ่อขยะหรือกำลังตกลงไปในบ่อส้วม หากในความฝันท่านตกลงไปในบ่อขี้ ตกลงไปในบ่อส้วมเนี่ย ฝันว่าตกบ่อส้วม ตกบ่ออุจจาระเนี่ย แปลว่ากิจการงานธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยจะรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว กิจการที่ทำอยู่เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นเป็นอันดับ หากฝันว่ามีคนน่ะ เขวี้ยงขยะมาที่ตัวคุณนะ ฝันว่ามีคนน่ะเขวี้ยงขยะมาที่ตัวคุณ แปลว่าจะถูกทำละเมิดอย่างรุนแรง หรือไม่ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ฝันว่าตัวเองอ่ะสกปรกหรือไม่ได้อาบน้ำเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับถ้าในความฝันท่านน่ะแต่งตัวสกปรกอ่ะ แปลว่าตัวเองเนี่ยจะเจ็บไข้ได้ป่วย หากในความฝัน หากท่านฝันว่ามีคนเขวี้ยงขยะเข้ามาในบ้านเนี่ย ระวังนะคะ จะถูกกระทำละเมิดอย่างรุนแรง ถูกแบบกระทำละเมิดอย่างรุนแรงอ่ะ อาจจะแบบหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ย หากในความฝันเนี่ยท่านน่ะเสื้อผ้าสกปรก หากในความฝันน่ะเสื้อผ้าของท่านเนี่ยสกปรกแปลว่าท่านเนี่ยจะแข็งแรงดีค่ะ ฝันเห็นเสื้อผ้าสกปรกหรือเสื้อผ้าฝันว่าเสื้อผ้าของตัวเองอะสกปรกแล้วท่านเอาไปซักอะไรแบบนี้แปลว่าจะหลบหนีจากเชื้อโรคร้ายแรงได้หรือหากในความฝันเนี่ยท่านฝันเห็นอาหารสกปรกอาหารเน่าหนอนอะไรแบบนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหากในความฝันน่ะท่านฝันว่า หากในความฝันนะท่านฝันว่าเห็นหนอนยั้วเยี้ยไปหมดเลยอ่ะหรือว่าเห็นพวกอาหารที่มันสกปรกสกปรกอย่างเงี้ยจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงพนันหนอนเนี่ยจะเป็นเลข8นะหนอนน่ะคือเลข8เลขนำโชคนะคะเลขนำโชคก็คือ1 2 1 2 8นะคะ128ฝันว่ากินอาหารที่มีหนอนขึ้นยั้วเยี้ยเนี่ยแปลว่าธุรกิจจะได้กำไรงามค่ะฝันเห็นอาหารสกปรกเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจไว้บ้าง ฝันว่าเขวี้ยงของสกปรกใส่คนอื่นน่ะไม่ดีค่ะ ฝันว่าถูกคนอื่นเขวี้ยงของสกปรกก็ไม่ดีเหมือนกันฝันว่าตัวเองอ่ะเอาขยะเขวี้ยงใส่บ้านคนอื่นก็ไม่ดีฝันว่า เขาเอาขยะมาเขวี้ยงใส่บ้านเราก็ไม่ดีจะถูกละเมิดหรือมีคนคิดร้ายอะไรแบบนี้นะคะจะถูกละเมิดหรือมีคนแบบ ถูกใส่ร้ายป้ายสีหากท่านเป็นผู้หญิงอะนะต้องระวังเกี่ยวกับการถูกข่มขืนถูกปั้มอะไรแบบนี้ด้วยก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอจบเท่านี้ค่ะ